อันนี้ใช้คำว่าอีกหนึ่งจักรวาลเลยก็ว่าได้
เคสใหม่
เคสใหม่อีกหนึ่งวงอ่ะอีกวงหนึ่งอ่ะไม่ใช่วงสีกากอล์ฟซึ่งก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเป็นใครแต่ว่าบิ๊กเต่าก็ใบ้ว่าอะไรนะไม่ใช่ในกรุงเทพใช่ไหมเป็นอยู่ต่างจังหวัด
อืม จ่ายบิ๊กต่ายใบเอาไว้
อ่าบิ๊กต่ายไว้เอาไว้นะครับส่วนบิ๊กเต่าเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ก็ซัดสำนักพุทธใช่ไหมบอกว่าสำนักพุทธเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอ่อทำอะไรให้เต็มที่สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันหรือไม่วันนี้บิ๊กเต่าก็เปิดใจอีกครั้งยืนยันนะครับว่ายังไงก็ตามก็ต้องทำงานร่วมกับสำนักพุทธนะครับในการนำเสนอความจริงให้สังคมเห็นว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแวดวงสงฆ์ในบ้านเรากันบ้างแต่ใช้คำว่าก็คือไม่ได้จูบปากนะบางคนบอกอ้าวบิ๊กเต่าจูบปากสำนักพุทธแล้วอะไรต่างๆบอกแค่หอมแก้มนะแค่
ครับ เหมือนอารมณ์ว่าวันก่อนยังด่าอยู่เลยใช่ไหมยังว่าอยู่เลย
อ่าใช่ แต่สุดท้ายมันก็ต้องทำงานร่วมกันไงเพราะมันก็ต้องใส่ข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นบิ๊กเต่าก็ยังไม่ยอมบอกชัดเจนว่าตกลงแล้ว
อืม
พระที่มีสมณศักดิ์สูงขึ้นไปกว่าที่เห็นในขณะนี้เนี่ยเป็นใครโดยล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้บอกถึงกรณีที่เมื่อวานนี้ฮะเจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปปเนี่ยเข้าขอข้อมูลหลักฐานเส้นทางการเงินของวัดประยุรวงศาวาสว่าต้องการเส้นทางการเงินของวัดย้อนหลังสามปีครับเนื่องจากตัวอดีตพระเทพปวรเมธีหรือเจ้าคุณประสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดนี่นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟโดยบิ๊กเต่าบอกว่าจะตรวจสอบคดีอาญานั้นคู่ขนานไปกับวินัยสงฆ์เลยครับแล้วก็จะพยายามเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ส่วนที่เจ้าวาดจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อันนี้บิ๊กเต่าเบรกก่อนว่าอย่าพึ่งไปกล่าวหานะครับตอนนี้เอาเอาให้ชัดนะครับตอนนี้มีพระสิบสามรูปก่อนนะครับส่วนที่มีข่าวว่าอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์นั้นมีการถึงขั้นขนเงินทำบุญเนี่ยใส่รถกระบะ
อืม
ขนมาให้สีกากอล์ฟหลายรอบเนี่ยเอาเงินสดนี่นะ
อ๋อเงิน
ขนใส่ท้ายรถเลยนะ
คือเงินสดมันไม่มีเส้นทางการเงินไงเขาก็เลยใช้รถเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าขนมาให้สดๆใช่ไหม
เออ ดื้อๆเลย
อืม
อันนี้เนี่ยตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนด้วยนะครับคือมีคนรู้เห็นด้วยนะครับว่ามีมีความเกี่ยวข้องกับอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์จริงๆกับกับทางสีกากอล์ฟเนี่ยเขามีประเด็นกันจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นเงินทำบุญหรืออาจจะอ้างว่าเป็นเงินส่วนตัวก็ตามตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบเพราะอันนี้ช็อกนะคือเงินที่ญาติโยมก็ถวายวัดถวายพระใช่ไหม
ครับ
แต่มารู้ทีหลังว่าโอ้โหเงินที่เราไปทำบุญเนี่ยถูกพระนี่นะฮะขนใส่ท้ายรถกระบะไปให้สีกาอย่างเงี้ย
อืม
จะรู้สึกอย่างไรโดยบิ๊กเต่ายืนยันนะฮะมุ่งเน้นว่าเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยก็ต้องสืบต่อเนื่องไม่ได้หยุดแค่ว่าพระรูปไหนสึกแล้วมันไม่จบแน่นอนแต่เราต้องมุ่งเน้นเส้นเงินที่เชื่อมไปตรงไหนบ้างโดยเฉพาะบุคคลภายนอกที่เป็นฆราวาสหรือคนใกล้ชิดกับพระที่จะอาจจะเข้าข่ายการทุจริตอยู่ระหว่างการทยอยเรียกทั้งหมดครับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้องมาให้ข้อมูล รวมถึงพระมหายอดเพชรหรือว่าพระครูศรีรัตนวิเชียรเจ้าวาดวัดท่าบัวทองจังหวัดพิจิตรนะครับก็จะต้องมีการเรียกตัวมาให้ข้อมูลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบิ๊กเต่ายืนยันนะครับการสืบสวนพระทั้งสิบสามรูปเบื้องต้นก็ยังไม่จบใช้คำว่านี่อาจจะเป็นแค่แถวแรกก็ได้
อืม
อาจจะมีหลายแถวลงมาอีกนะครับ ส่วนเมื่อถามถึงการร่วมงานกันระหว่างตำรวจกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหลังจากนี้พอบิ๊กเต่าก็เปิดไปวันก่อนนะครับว่าเหมือนกับว่าสำนักพุทธเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยเต็มที่ปรากฏวันนี้บิ๊กเต่าก็ยืนยันนะทั้งหมดเป็นไปด้วยความเข้าใจกันคือแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจูบปากกันนะ
อืม
เป็นแค่หอมแก้มกันเท่านั้นแหละหลังจากที่มีการสะท้อนปัญหาก่อนหน้านี้และมุมมองในการทำงานนะครับคือท่านบิ๊กเต่าบอกว่าคือที่สะท้อนไปอ่ะก็แค่พยายามจะบอกว่าเวลามีการทำงานเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ควรจะแค่ครับค่ะแล้วเรื่องมันจบอย่างนั้นมันไม่ได้มันต้องมีแรงกระแทกไงให้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรเราต้องตื่นตัวเราต้องแก้ไขทั้งกระบวนการโดยการทำงานร่วมกันทุกอย่างก็จะต้องจริงใจต่อกันแล้วสุดท้ายก็ย้ำว่าเราก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันด้วยครับ
ไม่ได้จูบเลยหอมแก้ม หอมแก้มเราทำงานร่วมกันคืออย่างนี้หลักการ การทำงานเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลง จ๊ะจ๋า ครับมันไม่จบ มันต้องมีแรงกระแทกหรือแรงสะท้อนไปให้เห็น ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ ท่านต้องตื่นตัวนะ ท่านจะมานิ่งท่านจะ ครับผม ทำอะไรก็ต้องไปปรึกษา พระผู้ใหญ่ มหาเถรสมาคม ผมว่ามัน ถ้าเราอย่างเงี้ยมันไม่จบเพราะมันเป็นศูนย์รวมอำนาจของสำนักพุทธไว้ที่มส มันมันต้องแก้ไขทั้ง ทั้งระบบทั้งกระบวนการต้องปฏิรูป นะครับมสถึงจะจะดูแลตรงนี้อยู่ ระบบลูกขุนก็ดีนะสมมติมีคดีเข้าไป เรื่องวินัยมีลูกขุนได้ไหมที่เป็นพี่น้องประชาชนเพราะเราเป็นคนที่กราบไหว้ พระอยู่แล้ว
อืมลูกขุนก็เหมือนของสหรัฐนะระบบยุติธรรมเขาใช่ไหม
อืมก็ให้ลูกขุนเนี่ยมานั่งฟังหลาย
เออ
ๆ คน
เออ
แล้วก็ให้ฟังซิคนที่โดนกล่าวหาเขาว่าอย่างนี้
เออ เออ
คนที่ไปกล่าวหาเขาว่าอย่างนี้มีหลักฐานอย่างนี้ และให้ลูกขุนตัดสิน
ของเราก็มีประชาชน
อ่า
มีชาวพุทธอย่างนี้เป็นต้นนะครับบิ๊กเต่าก็บอกว่า
ครับ
ประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนอยากรู้ว่าตกลงแล้วพระที่สมณศักดิ์ชั้นผู้ใหญ่ที่มีความเกี่ยวข้องกับสีกาที่ไม่ใช่สีกากอฟอีกเนี่ยเป็นใครกันแน่นะครับ ท่านยืนยันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ก็มีการร้องเรียนเข้ามาในศูนย์ทำนุบำรุงศาสนามานานแล้วด้วยนะครับโดยบอกแค่ว่าเกี่ยวกับพระชั้นผู้ใหญ่ทุจริตเงินขอบริจาคสร้างศาสนสถานแต่ยังไม่เสร็จ ถึงขั้นบอกแล้วว่าเป็นเงินระดับหลายร้อยล้านนะครับอีกทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับสีกาเหมือนกันด้วยแต่เรื่องนี้คงยังบอกไม่ได้นะครับตำรวจเนี่ยเปิดปฏิบัติการเคสนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วบอกเลยว่ามีความผิดถึงขั้นปาราชิกเลยครับแต่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีอาญาเพราะว่าต้องมีหลักฐานชัดเจนครับย้ำว่าพระรูปนี้ฮะสมณศักดิ์สูงกว่าคดีของสีกากอล์ฟแน่นอนส่วนจะเป็นวัดไหนพระรูปไหนบิ๊กเต่าบอกว่าโอ้ยมึนลืมแล้วจำไม่ได้แล้ว <laughs> เหมือนยังไม่อยากบอกตอนนี้นะฮะแต่บิ๊กเต่าบอกมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการเข้าตรวจค้นผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
มันเป็นเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีปัญหากันมานานแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของ เอาเงินไปสร้าง สาสาเขาเรียกอะไร
สาธารณูปโภคเหรอคะหรือศาสนสถาน
เอาเอาเงินไปสร้าง สาธารณสถานต่างๆอะไรพวกนี้ แล้วก็ขอ บริจาคเยอะมากมายแต่ก็ ยังทำไม่เสร็จสักทีเพราะนั้น
เป็นหลักมูลค่าเท่าไหร่อะคะ
โอ้หลายร้อยล้าน นะครับที่ขอบริจาค
ไม่เสร็จสักทีนี่คือตั้งแต่ปีไหนอะคะ
ก็นานแล้วเป็นเรื่องที่คาราคาซัง แล้วก็มีผู้หญิงมาเกี่ยวข้องนะ
แต่วันนี้ก็คือมีการเรียกสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยคนที่ให้เบาะแสข้อมูล
เรากำลังทำงานอยู่
เสร็จหรือยังคะหมายถึงว่า
ไอ้เรื่องเนี้ยที่ที่เป็นวัดดังใช่ไหมเป็นวัดดังวัดใหญ่
ไม่รู้ลืมแล้ว
<laughs> ยังไม่บอกแต่มีแน่นอนโอ้แสดงว่าสืบมานานแล้วแค่ยังไม่เป็นประเด็นเดี๋ยวรอดูอีกไม่นานนะ
ครับ อืม